สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสินค้านะครับ แต่เป็นว่า เรามาดูความต่างอะไรดีกว่านะครับ แล้วก็ขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ก็จะเข้าไปในกลุ่มไลน์ที่ผมไปเจอกระทู้มานะครับ ก็มีเพื่อนมาโพสต์ในพันทิปนะว่าตอนนี้ไม่ควรเอาสินค้าจากจีนมาขายแล้วใช่ไหม เพราะใน Shopee คนจีนขายกันเกลื่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปสะดุดกับคอมเมนต์หนึ่งด้วย คือไม่ได้ตั้งใจหรอกผมก็ไม่ได้โพสต์เองนะฮะ คุณประตอมแต๊บโพสต์ว่าหมดยุคนำเข้าจีนมาขายแล้วครับ เจ้าของจีนมาขายเอง ค่าส่งจากจีนมาไทย ถูกกว่าส่งในไทยจากเหนือไปใต้อีก ตอนนี้ผมผลิตเองงาน unique และเอาไปขายใน eBay Amazon จริงๆเขาตั้งใจว่าพิมพ์คำว่า eBay นะครับ คือจริงๆอ่ะไม่ต้องผลิตเองก็ได้ครับ แต่ว่าจะทำแพคเกจจิ้งให้มันดูแบบไม่เหมือน ก็คือเหมือน โอ อี เอ็ม อ่ะจากโรงงานเดียวกัน แล้วคุณดูอะไรนะครับ สมมุติถ้าเรา โอ อี เอ็ม ฮะ อย่างเช่นธุรกิจถุงขยะที่ผมพูดเสมอว่าขายดีมากๆนะครับ อย่างร้านนี้นะครับ ม้วนประมาณนี้เลยนะครับ แต่เขาขายห้าม้วนแต่นะ ราคาก็ไม่ได้บวกอะไรมากมาย หนึ่งม้วนนะครับ ถ้าเราซื้อสีแดงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามจุดห้า บาท หรืออมผมตีเอาสีนี้ก็ได้อะโอ้แต่นี้เขาแบบหนาพิเศษเนาะ อ่ะ อย่างนั้นเราก็ไม่ต้องหนาพิเศษ เราแบบธรรมดานี่แหละนะครับ อ่ะ หรือ สี่จุดห้า หยวนก็ได้นะครับ สี่จุดห้า หยวนนะวันนี้นะครับ อัตราแลกเปลี่ยน สี่จุดเจ็ด นะครับ สี่จุดห้า คูณ สี่จุดเจ็ด แปลว่าเราลงทุนนะครับ หนึ่งแพ็คนะครับ แต่นี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ แต่มันกิโลละประมาณ สามสิบห้า บาท สี่สิบ บาทครับ มากรุงเทพนะครับ บวก อาจจะบวกผมตีไป ยี่สิบห้า บาท อ่ะนี่นะครับ นี่ก็ขาย หก แพ็คนะครับ ขายใน Lazada ไอ Shopee ครับ ยี่สิบสอง บาท ฮะ นี่เราลงทุน ยี่สิบห้า นะฮะ มีคนขาย ยี่สิบสอง เขาเป็นเจ้าใหญ่ครับ เจ้านี้ขาย สิบแปด บาท โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อือหือ และนี่เขาขายได้ดีนะ นะครับ เห็นไหม สองพัน ชิ้น ห้าพัน ชิ้นนะครับ อ่ะ มีเจ้านี้ดีหน่อยนะครับ อ่ะ หกสิบเก้า บาทนี่คือแพงสุดเลยเนาะ หกสิบเก้า บาทตีไป สอง เหรียญ แต่คุณดูอะไรครับ ถ้าเราไปขายใน Amazon ที่ หก แพ็คคล้ายๆกัน ชิ้นนี้นะครับ มาดูยอดขายก่อน แต่ว่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะหาแพ็คอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับ ไม่เอาเป็นกล่อง เพราะถ้าเกิดทำเป็นกล่องนี่จะยุ่งยาก อ๋อ ใช่ ไอชิ้นนี้อ่ะ ชิ้นนี้นะครับขายที่ สิบสามจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ แต่นิดนึงมันจะมีต้นทุนค่าขนส่งไปอเมริกา ต้นทุนค่า เอฟ บี เอ นะครับ มันก็มีต้นทุน แต่ราคาขายถึง สิบสามจุดเก้าเก้า แล้วเขาขายดีไหม ผมจะพูดเสมอว่าถ้าแรงต่ำกว่า สี่หมื่น ถือว่าขายดี แรงนี่ หมื่นแปดพัน แต่นะ เราจะไปดูหน่อยว่า อ่ะ ถ้าแรง หมื่นแปดพัน ก็เถอะ ยอดขายเขาเป็นยังไง อ่ะ โอ้แต่เขาก็ทำกล่องขึ้นมาดีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ โอเค ไอ้กี่ม้วนกี่ม้วนอย่าไปซีเรียสนะครับ แต่ดูแล้วก็ประมาณ ห้าถึงหก ม้วนนี่แหละนะครับ เราไปดูหน่อยว่า แล้วเขายอดขายเขาเดือนละประมาณกี่ชิ้นนะครับ จากเครื่องมือ Jungle Scout นะครับ เขาขายบน Amazon นะครับ คือมันจะต่างกันนิดนะ ใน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  Shopee อ่ะ คือขายมาแล้วทั้งหมด มันไม่ระบุว่ากี่เดือนกี่ปีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในใน Amazon เนี่ยเขาจะเป็นรายเดือนนะครับ ก็คือเดือนละประมาณ หกร้อยหกสิบ ชิ้น ออกวันละ สามสิบ ชิ้นนะครับ ส่วนราคาก็ สิบสามจุดเก้าเก้า ในราคาที่ขายถึง สิบสามจุดเก้าเก้า ถามว่าเราเป็นพ่อค้าครับ เราอยากขายสินค้าที่ราคาดีๆไหม แล้วก็อย่างนี้ที่หลายๆคนพูดกันนะครับ ผมไม่ได้อะไรมากมายแต่ความจริงมันเห็นอยู่ว่าฉันจะขายผ่าน Shopee ยุคนี้ผมแนะนำนะ คุณต้องสร้างแบรนด์ของตัวเองเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรจาก Amazon เลย เพราะถ้าเกิดคุณไม่สร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ เจ้าใหญ่ฮะ ที่เขามีเงินเป็นสิบ สิบล้าน เขาสามารถซื้อเยอะ แล้วต้นทุนต่ำมากๆ มาขายแข่งกับเรา แล้วเขาก็ตีเนี้ยชิ้นกำไร สองสาม บาท แต่เขาเน้น volume ถามว่าเรามีเงินที่จะซื้อเยอะจนได้ราคาต่ำเท่าเขาไหมนี่ขนาดเราไปที่จีนแล้วนะ หรือคุณต้องซื้อเยอะเป็นหมื่นๆชิ้นถึงจะได้ราคาดีๆ อ่ะ ถามว่ายุคนี้จะมีเพื่อนสักกี่คนที่ซื้อได้ถึงหมื่นชิ้น ถึงจะได้ราคาดีๆ แต่ถ้าเราซื้อจำนวนน้อยๆ แล้วเราไปเริ่มต้นที่ Amazon ขายฝรั่งที่มีค่าครองชีพสูงกว่าเรา มันก็ยังได้ราคาดีๆไหมครับ ทำ keyword ดีๆ ยอดขายอาจจะไม่ได้พุ่งปีแต่กำไรต่อชิ้นทำและ happy และเริ่มต้นสินค้าชิ้นที่สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ กำไรหลักแสนต่อเดือนมันทำได้ครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ตัดสินใจดูว่าเพื่อนๆอยากขายออนไลน์ที่ไหนยังไงนะครับ oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ และมีคอร์สสอนนะครับ เป็นทั้ง eBay Amazon ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ โปรโมชั่นราคาคอร์สต่างๆ ไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ สนใจหรืองงราคาคอร์สของ oatonline นะครับ สามารถติดต่อทักมาได้ที่เพิ่มเพื่อนหรือพิมพ์เองก็ได้นะครับใน ไลน์ at oatonline นะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ขอปรึกษาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆนะครับ ก็คือช่อง YouTube ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้กันนะครับ อ่ะ ท้ายคลิปขอเช็คหน่อยวันนี้นะฮะ เมื่อกี้เช็คแล้ว หนึ่งหมื่น สี่ร้อยสิบสี่ ท่านถือว่ามีเพื่อนๆใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยนะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็ผ่านมาประมาณ สองสาม ชั่วโมง ผมทำทุกคลิปแหละ ก็ต้องเช็คหน่อยว่ามีคนใหม่เข้ามาเป็นเพื่อนเรากี่คนแล้วนะครับ สตูดิโอ YouTube แจ้งว่ามีเพื่อนใหม่ทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งหมด กดอยู่ กดอยู่ เท่าเดิม <laughs> ไม่แปลกอะ สองชั่วโมงเอง อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆของวันนี้แล้วก็เพื่อนเก่าๆตลอดมาที่ติดตามเรานะครับ ไปละครับ จบคลิป สวัสดีครับ